สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาว POPOB Channel ทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเจาะลึกเทรนด์เทคโนโลยี และผลกระทบต่อตลาดการเงินโลก ผมโจ้ครับ รับหน้าที่มาอัปเดตข่าวใหญ่จากฝั่งสมาร์ทโฟน ซึ่งรอบนี้เป็นการกลับมาแบบยิ่งใหญ่ของค่ายที่หลายคนจับตา นั่นคือ Realme ครับ ล่าสุด ข่าวใหญ่ที่เราได้รับมาคือ realme GT 8 Pro ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในจีนแล้ว และมีกำหนดการเตรียมบุกตลาดโลก Global Launch ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งสเปคที่ออกมานั้น บอกได้คำเดียวว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานคำว่าเรือธงขึ้นไปอีกขั้นจริง ๆ ครับ ในยุคที่ตลาดมือถือพรีเมียมกำลังแข่งกันดุเดือด Realme กลับเลือกที่จะอัดแน่นทุกอย่างแบบสุดขั้ว ตั้งแต่การใช้ชิปเซ็ตที่แรงแรงที่สุดในโลกตอนนี้ อย่าง Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ไปจนถึงหน้าจอความละเอียด QHD Plus หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่สว่างกว่าคู่แข่งหลายเท่าตัว แต่ที่ฮือฮาและน่าจะส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคที่สุด คือการจับมือกับแบรนด์กล้องระดับตำนานอย่าง Ricoh ติดตั้งกล้อง สองร้อย เอ็ม พี พร้อมโหมดถ่ายภาพสไตล์ฟิล์มคลาสสิก นี่คือการผสมประสานระหว่างประสิทธิภาพดิบของเทคโนโลยีใหม่ และเสน่ห์ของการถ่ายภาพแบบวินเทจที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อครับ พร้อมแล้วเรามาเจาะสเปค และ detail ทุกส่วนของ realme GT 8 Pro กันแบบไม่ให้พลาดสักจุดเลยครับ
มาดูกันที่สเปคเต็มๆของ realme GT 8 Pro ที่เตรียมวางขายทั่วโลกในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ สิ่งที่ Realme เน้นย้ำเป็นพิเศษคือ การมอบประสบการณ์ที่เหนือกว่าในทุกมิติ เริ่มต้นที่หัวใจของเครื่อง นั่นคือชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก โดยมีรายงานว่าสามารถทำคะแนน AnTuTu ทะลุ สี่ ล้านคะแนนได้แล้ว ซึ่งหมายถึงประสิทธิภาพการเล่นเกม และการประมวลผลกราฟิกที่รวดเร็วและทรงพลังที่สุดในตลาดครับ ตามมาด้วยประสบการณ์ด้านภาพที่เหนือระดับ ด้วยหน้าจอ แอล ที พี โอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว ที่มาพร้อมความละเอียดสูงถึง QHD Plus และอัตรา refresh rate ที่ลื่นไหลระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แต่ที่น่าทึ่งคือเรื่องความสว่างครับ เพราะหน้าจอสามารถทำความสว่างสูงสุดได้สูงถึง เจ็ดพัน nits ทำให้การใช้งานกลางแจ้ง หรือการดูคอนเทนต์ HDR ต่างๆ ทำได้ดีที่สุดเท่าที่สมาร์ทโฟนเคยมีมาเลยทีเดียวครับ ส่วนที่ทำให้ GT 8 Pro แตกต่างอย่างแท้จริง คือระบบกล้องที่ร่วมพัฒนากับ Ricoh GR ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของกล้อง Compact สำหรับถ่ายภาพสตรีท โดยตัวกล้องมาพร้อมชุดกล้องหลัง สาม ตัว กล้อง Periscope Telephoto ความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี พร้อม Optical Zoom สาม เท่า ซึ่งความละเอียดสูงขนาดนี้ในกล้องซูม ถือว่าไม่เคยมีมาก่อน กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี พร้อมฟีเจอร์เด่นอย่าง Ricoh จี อาร์ Mode ที่จำลอง ยู ไอ เสียงชัตเตอร์ และโทนสีฟิล์มคลาสสิกทำให้ผู้ใช้สามารถถ่ายภาพสไตล์สตรีทอาร์ตได้อย่างมีเอกลักษณ์ ด้านพลังงานก็ไม่น้อยหน้าครับ Realme ให้แบตเตอรี่มาถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์แบบซิลิคอนคาร์บอน ซึ่งถือว่าใหญ่มากสำหรับมือถือเรือธง พร้อมรองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ทำให้การใช้งานหนักตลอดวันไม่ใช่ปัญหา และชาร์จกลับมาเต็มได้อย่างรวดเร็ว โดยรวมแล้ว realme GT แปด Pro เป็นเรือธงที่มาพร้อมสเปคแบบก้าวกระโดด ทั้งในแง่ของชิปเซ็ต หน้าจอ แบตเตอรี่ และการยกระดับประสบการณ์กล้องด้วยความร่วมมือระดับโลก ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า Realme พร้อมแล้วที่จะเป็นผู้เล่นหลักในตลาดพรีเมียมทั่วโลกครับ วันนี้ผมจ้อต้องขอลาไปก่อนครับ หากมีข้อมูลใดคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดประการใด ทาง ProPop Channel ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะข่าวไอทีการเงินรอบหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก ProPop Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรร ของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจและทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ ProPop Channel